สวัสดีตอนเช้าครับ เช้าวันศุกร์ เดี๋ยววันนี้เย็นๆ จะเดินทางเข้ากรุงเทพ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารผมก็ไม่ได้มาครับลาสองวัน ไปโรงพยาบาล บางใหญ่แล้วก็ โรงพยาบาล ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตครับ วันนี้เช้านี่แดด เดี๋ยวหากินข้าวก่อน สิบห้าถึงยี่สิบสามนะครับด้านหน้าก็คืองานทุเรียน บ้านไร่อุทัยธานี ถ้าใครว่างก็ทดลองมาเที่ยวชมกันได้ครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีการเริ่มขายของ นี่ครับ ก็มีเต็นท์มาตั้ง ขายของออกร้าน มีทุกอย่างให้เลือกสรร ในนี้ ขนมนมเนย มีเวทีกลางครับ อันนี้ขาย ขายเฟอร์นิเจอร์ ไม้ ขายต้นไม้ ต้องเข้าไปด้านหน้าอำเภอครับ เปิดประตูออกมา นี่ร้านประจำร้านเจ้าเก่าหาง่ายๆ วันนี้จะกินอะไรดีครับ ผัดไทยก็อร่อยนะครับร้านนี้ ผัดไทยกุ้งสด มีข้าวขาหมูมี มีผัดไทยไหมครับวันนี้ ผัดไทยกุ้งสดครับ ปลาหมึกมีไหมเอาปลาหมึกก็ได้ครับ เป็นผัดไทยปลาหมึก กับทำ ช่วงเช้าๆก็ยังไม่ค่อยมีคนครับเดี๋ยวจะมีเยอะก็ เที่ยงเที่ยง มาครับ ผัดไทย ปลาหมึก ถั่วป่น ผมเป็นคนที่ชอบกินอันนั้นนะครับ กุ้ยช่าย แล้วปลาหมึกครับ อืม นานๆกินได้กินทีครับ อร่อยผัดไทย เดี๋ยวว่าจะไป <coughs> เดี๋ยวว่าจะไปอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับ คอยติดตามชม ห่างจากบ้านไร่อุทัยก็ ประมาณเจ็ดชั่วโมงครับ น้ำหนาวนี่ ห่างจากบ้านเกิดผมประมาณสี่สิบกิโล ผ่านคอนสาร คอนสารอยู่เขตจังหวัดชัยภูมิ ถ้าตรงไปก็จะเป็นชุมแพขอนแก่น น้ำหนาวเส้นผ่านลมสัก เพชรบูรณ์น้ำหนาวเส้นนั้นครับ คอยติดตามชมกันครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เก็บตังค์ด้วยครับ ผัดไทย ปลาหมึกสี่สิบบาทครับ อร่อย นี่ครับก็ ประดับไฟกลางถนน งานทุเรียนนี่ครับ ร้อนแต่เช้าเลยวันนี้ รถก็จะพังๆหน่อย รถพี่สาวให้มาครับจาก ผมไปรับมาจากโคราช โอ้ย เขาเรียกว่าเอาไว้ขี่ม่อเมาะแม่แม่ ตัวนี้ก็เป็นร้านหมูกระทะหัวร้านบุฟเฟ่ครับ เทศกาลทุเรียนบ้านไร่ มีดนตรีทุกวันครับ หน้าอำเภอ เก้าคืน เดี๋ยวเย็นนี้เราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันครับผม ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้แคมป์สักเท่าไหร่ หนึ่งค่าใช้จ่ายสองเวลา หลายอย่างครับ นานๆทีสลับไปแคมป์ แต่อย่าลืมติดตามที่จะไปแคมป์ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จังขึ้นกับจังหวัดเพชรบูรณ์รอยต่อจาก ชัยภูมิขอนแก่นแถวแถวภูผาภูผาม่านนะครับ ประมาณนั้น อืม โทรศัพท์ก็ร้อนครับ สะดุด สวัสดีครับผม